ดีค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะจ้า หน่อไม้ดองคือแม่ตัดหน่อไม้มาเนาะ พอตัดหน่อไม้มาแล้วก็มาเหลา ทำหน่อไม้ดองแผ่น เฮ็ดหน่อไม้ดองแผ่นเนาะจ้า นี่ เป็นแผ่นแบบนี้เนาะจ้าเนาะ นี่เป็นแผ่น
อันนี้ซอยเรียบร้อย
เออ ซอยเรียบร้อยแล้วจ้า ซอยเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้เบิ่งตอนซอยเนาะ
จ้า เดี๋ยวคลิปหลังแม่สิซอยให้เบิ่งเด้อ แต่ว่า จ้า บ่ยาก บ่ยาก บัดนี้คลิปนี้นั่น แม่ซอยแล้ว แม่ก็เอามา พอเฮาซอยแล้วเนาะจ้า เฮาก็เอามาแช่น้ำ แช่น้ำเกลือเนาะ เอาเกลือใส่ เกลือใส่ก็อย่าเค็มโพดจ้า พออ่อยมอย แล้วก็แช่ไว้ อันนี้คือ 2 คืนเนาะจ้านี่ อันนี้คือ 2 คืนเนาะ นี่ แช่ไว้ 2 คืน แช่ไว้ 2 คืน บัดนี้แม่สิมาเอาขึ้นเนาะจ้า สิมาเอาขึ้นมาล้างน้ำ แล้วก็เฮ็ดสูตรของแม่นี่ก็คือบ่ดำเนาะจ้า กินได้โดนเนาะจ้า ไว้ถ้าแกง นี่จ้า คอยเบิ่งได้จ้า นี่แม่สิเอาออกมาไว้ นี่ ให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า น้ำที่แช่ไว้เนาะ น้ำที่แช่ไว้ 2 คืนแล้วจ้า ผู้ใดมักอ่อนก็แช่ไป 3 คืนก็ได้ ผู้ใดมักแข็งคืนหนึ่งก็ได้จ้า แล้วแต่เฮามักเนาะ แต่ละบุคคลสิมัก นี่จ้า เฮ็ดหลายได้อจ้า นี่หน่อไม้สี่หน่อใหญ่ๆ
หน่อไม้อีหยังก็เฮ็ดได้หมด
หน่อไม้อันเฮ็ดได้จ้า หน่อไม้ขมแบบหน่อไม้ป่าก็เฮ็ดได้ อันนี้หน่อไม้ไผ่กินซุงจ้า ไผ่กินซุงจ้า เฮ็ดได้หมด เฮ็ดได้หมด อันนี้ไผ่กินซุง ไผ่กินซุงนี่ก็คือมันบ่ขมโพดนะจ้า แล้วก็คือเฮา โอ๊ยตาย หนักเนาะจ้า มันหนัก อันนี้สะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็มาล้างเนาะจ้า เอาน้ำธรรมดาล้าง น้ำธรรมดาล้าง นี่คือของเพิ่น ล้างน้ำนะจ้า ล้างน้ำ เดี๋ยวก่อนเด้อ ล้างน้ำ ตักน้ำลงมา ล้าง ล้างจักสองสามน้ำนะจ้า ล้างน้ำขมน้ำนั่นมันออก เฮาแช่น้ำ แช่น้ำใส่น้ำเกลือแล้วก็เฮาเอามาออกจั่งซี้ เฮาก็เอาน้ำขมมันออกนะจ้า ให้สะเด็ดน้ำดีๆ นี่ นี่ ลงให้สะเด็ดน้ำ โอ้ งามจ้า งาม
เฮ็ดแค่นั้นเพิ่นเบิ่ง
อ่อนนุ่มดี อ่อนนุ่มดีจ้ะ
นี่สะเด็ดน้ำแล้ว
สะเด็ดน้ำแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ให้เป็นยกเอาไป เทลงกัน
เทน้ำออก
นี่สะอาดแล้ว
จ้ะ เดี๋ยวล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ ล้างอีกน้ำหนึ่ง ล้างอีกน้ำหนึ่ง คือว่าไผ่กินซุงนี่มันเป็นหน่อไม้หวานไปเนาะ มันบ่ขม บ่ขมหลาย เฮาก็ล้างสองน้ำก็ได้ สองน้ำสามน้ำแล้วแต่จ้ะ อันนี้แม่สิล้างสองน้ำเนาะจ้ะ สองน้ำ
บีบๆ เนาะ
นี่ เฮ็ดบ่ยากจ้า กินได้หลายเดือนจ้า เป็นปีก็ได้ บ่ดำได้จ้า บ่ดำ
นี่เด้อค่ะ ขาวจั๊วะเลย
แซ่บ แม่เฮ็ดซุปีจ้า แบบนี้ แกงกะทิ แกงกะทิ เอาไปแกงกะทิจ้า แกงกะทิ เดี๋ยวก่อนจ้า รอแป๊บนึง
ขาวๆ เด้อจ้า เห็นบ่
ภาชนะให้สะอาด
ขาวจั๊วะๆ เลย
ภาชนะให้สะอาด เทลงจ้า เอาเทลงไป บัดนี้เฮาสิเอาเด้จ้า บัดนี้สิเอาใส่อันนั้น เฮาก็ผสม เฮาก็สิเอาเกลือมาคั้นนะจ้า โอ้ย
ใส่เท่าใดยาย เกลือน่ะ
อันนี้คือ
ยายกะเอาติ
กะเอาจ้า บ่มีอันนั้นดอก บ่มีสูตรตายตัว แบบว่าเฮากะเอา แล้วก็เฮาก็คั้นจ้ะ คั้น คั้นแบบนี้
เก็บแบบนี้เอาไว้แบบใดบัดนี้
คั้นให้มันเข้ากัน
จ้ะ ยายเก็บแบบใด
เก็บแบบใดวะติ เดี๋ยวแม่สิเอาโหลมาใส่ แม่ล้างโหลไว้แล้วเด้อจ้า ล้างโหลมาใส่ นี่ เดี๋ยวแม่เอาโหลก่อนเด้อจ้า แป๊บนึง
ขาวๆ เด้อจ้า นี่ยายลาวคลุกกับเกลือแล้วเด้อจ้า เกลือก็ประมาณ เฮากะว่าพอดีล่ะค่ะ บ่แม่นสิเค็มโพด จางโพดเนาะ เป็นการกะอันนี้เอา บ่แม่นได้ตวงนะคะ คือความชำนาญของแต่ละคนเนาะค่ะ
จ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว จับใส่โหลเลย คั้นแล้วได้ที่แล้วนะจ้า นี่ เอาใส่โหล นี่จ้า ใส่โหลพลาสติกนะจ้า โหลแก้วก็ใส่ได้ อันนี้เฮามีโหลพลาสติกเฮาก็ใส่โหล นี่ งามบ่จ้า งามบ่ นี่เป็นแผ่น สวยงามมาก งาม สวยงามมาก แกงก็แซ่บจ้า อ่อนนุ่ม
โหลแล้วละ ยายเอาน้ำหยังใส่
อันนี้คือว่าเฮาใส่โหลแล้ว เฮาก็เอาน้ำฝนจ้ะ เอาน้ำฝนหรือว่าเอาน้ำกินเฮานี่แหละจ้า
อ๋อ น้ำ เออ เอาธรรมดาเนี่ย
จ้า เอาหยอดจักหน่อย เอาหยอดจักหน่อยแล้วก็
อ๋อ น้ำที่เฮาคั้นนี่ก็เอาเลย
จ้า จ้า ได้ น้ำคั้นนี่แหละจ้า ดี น้ำคั้นแล้วเฮาก็ บัดนี้เฮาก็เอาน้ำกินมาผสมจักหน่อยก็ได้จ้า นี่ ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ ขึ้นมาประมาณนี้ ก็พอนะจ้าเนาะ อันนี้แม่สิเอาน้ำ จ้า
เอาน้ำมาใส่ให้มัน
ให้มันท่วม บ่ให้มันดำนะจ้า ให้มันท่วมจ้า แล้วก็เอาเกลือลงอีกหน่อยนึง แล้วก็คือจบนะจ้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ เอาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แม่คิดว่ามันแซ่บนะจ้า บ่เสียนะจ้าเนาะ